โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Rockman X หนึ่ง เรากระทืบบอสเรียบแล้ว ต่อไปเราไปกระทืบ ซิกมากัน ไป ตอนนี้เราได้อัปเกรดครบทุกชิ้นแล้วนะ ก็คือเรามีชุดเกราะยกเว้นปืน อ่า Let's speed up โอเค ได้ได้ได้ ก็คือเรามีปืน เรามีอาวุธครบแล้ว เรามีถัง E ครบสี่ถัง โอเค ไป อ่า ตรงนี้เราใช้ Homing Torpedo สบายที่สุด เพราะว่าศัตรูมันจะชอบมากวนเรา อย่างเงี้ย ไม่นะ <laughs> อ่า ก็อย่างที่เห็นน่ะ แล้วศัตรูมันก็กวนจริงๆ อืม กวนจริงๆ <laughs> ลงเหวไปเลย จริงๆเราสามารถไต่กำแพงได้นะ แต่ว่าก็ไปตามทางธรรมดาก็จะ ก็จะแบบดูเป็นผู้เป็นคนมากกว่า โอเค ถึงแล้วโอเค ทุกอย่างในเกมนี้ถูกแก้ได้ด้วย Storm Tornado นะครับ อืม อ๋อ สวัสดีวอยไหนบอกจะมาก่อนไง <laughs> ทำไมมาเจอกันตรงเนี้ย โอเค โอเค จะ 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 จะสู้กับมันให้ใช่ไหม ขอบคุณ อืม เอ้าเพื่อน <laughs> ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย นี่เนี่ย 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 ยิงมัน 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 แล้วนายไม่มีหลอดพลังแล้วเราจะชนะนายได้ไงอ่ะ มา มา มาช่วยกันก่อน มาช่วยกันก่อน นี่เนี่ย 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 อ่าล้อเล่นนะ จริงๆก็คือจริงๆเราสู้ได้ แต่ว่าแค่ศัตรูมันบังคับแพ้ไง อ่า บังคับแพ้ บังคับแพ้ เราก็เลยแบบต้องเล่นอย่างนี้ สังเกตนะ ถ้าเกิดเราไม่ตายตรงทางซ้ายนะ เขาก็จะอุตส่าห์ใจดีมาหยิบเราไปวางไว้ให้ด้วย <laughs> ใจดีจริงๆ เออ เพื่อน บ๊ายบาย ซีโร่ เรารักนาย แต่ว่าบ๊ายบาย อืม พลังกลับมาเต็มใหม่ ไม่ได้ใช้ถังยีด้วย ศัตรูงง เราก็งงเหมือนกัน <laughs> อ่า ไม่เป็นไร ก็เราก็ยังอ่อนหัดอยู่ เพราะว่าศัตรูมันก็นะ จำไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องเล่นยังไงบ้าง พุ่งชนอย่างเดียวเลยอะ <laughs> ง่ายดีเนาะโกงไปปะแน่จริงให้เราพุ่งชนแล้วแบบเราชนะ แล้วเรานายเสียพลัง เราจะพุ่งใส่นายตลอดเวลาเลย โอเค เรียบร้อย อ่า ไปเยี่ยมเพื่อนกัน ตอนนี้นายเก่งแล้ว นายไปฟาร์มมาตั้งแปดด่าน แต่ซิกมาก็ยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่ นายจะลำบากแน่ๆ เอาปืนของฉันไปสิ แล้วนายจะเก่งขึ้น โชคดีนะ เอ็ก แอะ บ๊ายบาย ซีโร่ อ่า เรียบร้อย เราได้ปืนจากนี่มาแล้ว พร้อมกับ Achievement Rearm ตอนนี้เราจะสามารถยิงหรือชาร์จอาวุธพิเศษได้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวจะแสดงให้ดู อันนี้คืออาวุธพิเศษที่ขี้โกงที่สุดในเกม ก็คือเราจะเป็นอมตะ ในช่วงเวลาหนึ่ง เหมาะสำหรับใช้ผ่านด่านแบบขี้เกียจขี้เกียจ แต่มันก็ไม่นานอะนะ เนี่ย แป๊บเดียวก็หมดแหละอ่า แวนคูเกอร์ตัวนี้จะแพ้ Homing Missile ทำไมทุกคนชนเราแล้วเราต้องพลังลด ไม่ใช่ว่าแบบเราก็เก่งนะ เราควรจะชนเขาแล้วเขาก็พลังลดบ้างนะ จริงๆแล้วมอนพวกนี้มีไว้ให้เราฟาร์มพลังใช่ไหม นี่แป๊บแป๊บแป๊บเดียวพลังจะเต็มแล้ว เอาล่ะ อันนี้คือบอสแมงมุมสุดสนุก เดี๋ยวจบบอสแมงมุมแล้วน่าจะลองไปเอา Hadouken ดู มาดูกัน สาเหตุที่เราต้องใช้ shotgun ice กับตัวนี้เพราะว่า shotgun ice มันเร็วที่สุดนะ แล้วก็เป็นอาวุธที่ชนะทางด้วย เนี่ยดูดิไม่งั้นหลังๆมันเร็วมากเลย อุ้ยอุ้ยเดาเดาผิด <laughs> อุ้ย บอสมันเริ่มเก่งแล้วว่ะ โอ้ย แย่แล้ว จะตายแล้ว งั้น อืม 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 อ่ะแต่ว่าบอสมันไม่ปล่อย นั่นไง โอ้ยมันปล่อยลูก มันปล่อยลูกรัวๆเลย <laughs> ได้ไงอ่ะ ปกตินายยังไม่ปล่อยลูกเยอะขนาดนี้นะ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยสร้างปัญหา โอเค เราไปไปเอาทอร์นาโดกัน เอา Hadouken Hadouken เฮ้ย <laughs> อีหยังอ่ะ อยู่ๆก็ตกตาย ไม่แต่แต่ไม่ไม่เป็นไร เป็น เป็น เป็นคอนเทนต์นะครับ เป็น เป็น เป็นคอนเทนต์ เป็น เป็นคอนเทนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอไม่ได้ใช้จอยแล้วเล่นยากมากเลย สังเกตนะว่าจะเล่นแบบไม่ค่อยสนพลังเท่าไหร่แต่ว่าไอ ทอร์นาโดไอไอ Hadouken เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขพิเศษของการเก็บอยู่เหมือนกันซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยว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 เราก็ต้องทำให้สำเร็จแหละ อ่าเงื่อนไขหลักๆเลยก็คือเราจะต้องขึ้นรถคันนี้ด้วยพลังเต็ม ดังนั้นเราก็จะเนียนด้วยการใช้ สติงคาเมเลียนที่ทุกอย่างที่จะทำให้เรากลายเป็นอมตะ อุ้ยอย่าโดนพลังลดโอเคไม่มีเราก็ตกเหว อืมก็ยังไม่เจอ ตกเหว เห็นบอกว่าจะต้องทำห้าครั้งหรือยังไงเนี่ยแหละไม่รู้ว่า life up พอหรือเปล่า <laughs> อาจจะ life up หมดก่อน เพราะว่าตอนแรกที่ทำพลังเราลดนิดหนึ่งด้วย ไม่รู้ว่าเงื่อนไขจะพอหรือเปล่า ถามว่าต้องทำต้องต้องตายจริงๆใช่ไหม เหมือนจะต้องตายจริงๆนะ อืม ไม่ตัดคลิปแล้วกันน่าจะยาวรวดเดียวไปเลยได้ ถามว่าต้องการถัง E ไหม ก็ มีไว้ก็ดี แต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่เราไม่โดนกระทืบจนตายมันก็โอเค แล้วพอยิ่งเราได้เกาะมาพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แทบจะเรียกว่าแบบ ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้เกาะขนาดนั้น ลืมไปพลังไม่เต็ม ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวน่าจะมีพลังให้เก็บอยู่ อ่ะมีพลังให้เก็บเรียบร้อย อ่า นี่เรียบร้อย มีทอร์นาโดให้ให้มีให้เก็บละ สังเกตว่าด็อกเตอร์ไลท์จะมาใน <laughs> ในชุด Street Fighter Hadouken ไม่ไม่ตัดคลิปอะไปให้สุด อ่าไม่ไม่ตัดตัดคลิปแต่ไม่ save แล้วกัน สังเกตไหมว่ามันจะพูดว่า Hadouken จริงๆ Hadouken ก็ สมัยนั้น Street Fighter มันก็กำลังดังอะนะ โอเค เราตัดคลิปแล้วเราไปลุยกันต่อเลย เราจะไปตบซิกมากันให้เสร็จในวันนี้แหละ